สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้ป้าเดือนมาเปิดเบิ่งปุ๋ยหมักอันเศษอาหารเนาะค่ะเนาะ กำลังอันมันละลายแล้วมันกำลังนั่นมีฮอดเปียกไข่เด้อค่ะเด้อ เศษอาหารที่เรากินจากครัวเรือนนั่นเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเอามาหมักไว้ก็มีเปียกไข่ เปียกหน่อไม้เปียกกล้วยเปียกหยังป้าเดือนก็เอามาหมักไว้เบิดเด้อค่ะเด้อ นี่มันก็มันละลายแล้วมันกำลังสิอั่นเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะอีกจักหน่อยละลายเบิดนี่มันก็แห้ง แห้งแล้วมันก็เป็นปุ๋ยป้าเดือนก็สิเอาไปใส่ต้นไม้ ไปใส่ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ นี่ถังก็เฮ็ดรูระบายอากาศนำเด้อค่ะเด้อ ถังเฮ็ดรูระบายอากาศนำ นี่อันนี้เปียกไข่ป้าเดือนก็มีเปียกไข่ ป้าเดือนใส่ ใบไม้ใบไหลก็เอามาใส่นำกันเลยเด้อค่ะนำเวลาเรากวาดบ้านกวาดหยังก็เอามาใส่นำกันมันก็ก็สิละลายไปเบิด บ่เหม็นดอกค่ะเพราะเวลาป้าเดือนใส่อั่น แกลบนำ ใส่แกลบดูดอั่น ซับบ่ให้มันเหม็นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่อั่น ขุยมะพร้าวนำ เวลาเราอั่น ซื้อมะพร้าวมากินเราก็ปอกแล้วก็สับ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 เป็นชิ้นลงเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ ปอกมะพร้าวแล้วก็เดือนก็สับลง สับลงใส่อันนี้เบิด อันบางทีเราก็ซื้อมาจากรถที่เขามาขายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ซื้ออั่น แกลบดำนำแกลบอั่นดิบนำซื้อนำรถลงมาขาย อั่นขุยมะพร้าวอันเล็กเล็กกันก็เอามาค่ะเอามาใส่อั่น ปนกันบ่ให้มันเหม็นเพราะว่าเราอยู่ในอั่น บ้านเราเนาะมันสิเหม็นไปทางอื่นอันนี้บ่มีนั่นดอกเป็นเป็นกลิ่นอยู่ค่ะแต่ว่ากลิ่นสาบสาบหน่อยหน่อย บ่เป็นหลาย ป้าเดือนสิให้เบิ่งป้าเดือนนั่น ชำตะไคร้ใส่แก้วเนาะค่ะเนาะกำลังเป็นราก กำลังเป็นรากเป็นรากแล้วป้าเดือนสินั่นนี่ยอดกำลังป่ง เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเอาปุ๋ยซุมนี้ล่ะป้าเดือนสิเอาลงปลูกกับดินเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ยามนั้นก็สิเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ เกิดรากแล้วรากหลายหลาย เบิ่งนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาอั่นเบิ่งคลิปป้าเดือนมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวป้าเดือนก็เลยใส่หมวกเนาะ ย้านมันนั่นผมหล่นใส่อั่นข้าวเนาะค่ะเนาะ อืม ใส่หมวกไว้กันบ่ให้ผมมันหล่น ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ